โอ้มาแล้วครับ QSY อะครับ เอาละครับขนาดนี้ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาขบวนที่ 25 ครับ ตอนนี้ก็ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วก็วิ่งผ่านวัดดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปยังหนองคายนะครับ บ๊ายบายครับ เดินขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับ เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับขบวนที่ 25 ครับ ไปแล้ว